สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel อีกเช่นเคย วันนี้อยู่กับออ t ติมัสพราม <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับลิงนะครับผมในตำแหน่ง ป่าเออเรามาเล่นในตำแหน่งป่ากันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถ แค่แบบอาป่าเขาจะไม่ออก Omni Arms กันนะเพื่อนๆเขาจะไปเร่งแบบ burst damage cri บวกกับดาบแดงไปเลย ส่วนของเรื่องเจาะเกราะเนี่ยเพื่อนๆสามารถบิวได้เองเลยนะครับว่าตอนนั้นเราเจอกับตัวอะไร อย่างตอนนี้ผมเจอริกเตอร์ ช้าง อีกหนึ่งตัวที่แบบอาจจะดูถึกๆหน่อยก็จะเป็นพระนะครับ เออจินน่าของเรา เอ้ยฝั่งเขาฝั่งเขาเออ ก็จะรวมๆก็ทั้งหมดสามตัวนะครับ ผมคิดว่ามูรามาสะ standard สุดแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าบางๆจริงๆเลเวลสิบห้าสมมติว่า carry นะ ไม่มีเกราะเลยมันจะอยู่ที่สามร้อย ถึงสี่ร้อยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เออ อันนั้นนะ Broken Spear ได้สบายๆเลย ไม่มีเกราะ Broken Spear นี่ตีแบบ นิ่มๆเลยนะครับ อันนี้เราออกเป็นมูรามาสะแล้วกันนะครับ ที่เหลือก็การเดินเกมแล้ว ผมเพราะชอบใน patch นี้มากนะครับ การที่เราเอา Abyssal Dragon เนี่ยทำให้แบบมีสายฟ้ามันชิ่งนะ มันดูแบบแรงๆดี ชอบเลย มี damage ต้นเกม บวกเข้ามานะครับ จากตัว late game ก็แรงได้นะต้นเกม นี้ช้าง ช้างครับโซน โอ้โห เจอมูลาดครับ เจอมูลาดครับ ถูกเข้าไปก่อน เออ แล้วรวบสอง รวบสองอีกเก๋ตีติด slow หืด เออ โทษ โทษทีว่ะเพื่อน ผมจะห้าวไปใส่ต่อ ไม่ดูทรงเลย เออ ตอนนี้ได้รองเท้าแดงแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นลิงป่าผมต้องให้ทุกคนเนี่ย เลือกบิวเป็น cri ใหญ่ก่อน เออ ให้เราแบบติดอัตรา critical ติดความแรง critical นะครับ ส่วนเรื่องโซลิเวอร์ขั้นแรกเดี๋ยวเราค่อยมาออกหลังจากที่เราได้ cri ใหญ่นะครับ ดักมูลาดเลย เราแบบเป็นตัวที่ดักมูลาดได้แบบ จึ้ง จึ้งมาก ต้องรอ late นะครับ จังหวะนี้ รอไว้บางทีแบบมูลาดเขาโลกนะ กับล่างเงามานี่ได้สับต่อนะครับ มีบางทีเนี่ย แต่เห็นน้อยมาก เออ เผื่อเขากดกลับมานี่แบบเราได้คิวแบบหวานเจี๊ยบ ทุบครับ อืม นี่แบบฉวยโอกาส ต้นเกมเล่นแบบฉวยโอกาสไปก่อนแล้ว สวยครับพี่น้อง สวยครับมันจะสวยกว่านี้แล้วผมรอดเออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่สำหรับคลิสิกนะครับเพื่อนๆก็สามารถ combo กับเขาได้หมายถึงแบบทุกตัวเลยนะเวลาที่เขารวบเนี่ย มันจะลดเกราะฝั่งตรงข้ามประมาณนะถ้าจำไม่ผิดนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทำให้ตัว late game อย่างเราอ่ะที่ไม่มีแบบ ของหรือว่า damage ในช่วงต้นเกมเนี่ย อาจจะตีเขาได้ แรงขึ้นเออนี่ก็เป็นความสามารถส่วนหนึ่งของการเล่นหยิบกบมานะครับ ทำให้แบบตัว late game มี damage ขึ้นดูแรงขึ้นนิดนึงจากปกติเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ช่วยได้ดีขึ้นนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เทียบเท่ากับมูลาเลยปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
<laughs> ขอฝาไปเรื่อยก่อนนะครับ แล้วก็ดูทรงว่า ฝั่งข้ามนี้ทำอะไรบ้างมูลากำลังจะไปจบที่ด้านไหน หรือว่าเราจะไป gank เลนไหนที่แบบมันสบายสบายรู้สึกว่าเล่นแล้วมันได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมต้องไป gank ล่างแล้ว ล่างสามเราจะเข้าแวนก่อนนะครับตัวบางๆพระแวนนะตอนนี้นะ แวนก่อนเลยแวนรวบได้ อืมแต่ติดที่พระมันอยู่ข้างหน้า หายไปหมดเลยครับ ริกตรงริกเตอร์ริฟิกเกอร์ยัดหมดยัดหมด ยังแข็งอยู่นะครับ ต้องถอยแล้วว่ะเมื่อกี้ผมติดคลีกับช้างนะแต่ว่าช้างมันตัวมันแข็งเกินไปนะครับก็เลยแบบดูอัตราคลิเข้าไม่ค่อยจะเข้านะ ต้องรอของกันนิดนึง อีกอึดใจไม่นานเกม MOBA mobile นี่ครับมันรอกันแค่แบบสิบนาทีสิบห้านาทีเออมันก็จะถึงแบบ ในส่วนของ late game ละ ไม่เหมือนกับในคอมนะครับโอ้โหในคอมแม่งรอเป็นชั่วโมงอ่ะ กว่าจะได้ของ ครึ่งชั่วโมงนี้แบบ ได้กระติดหนึ่งเนี่ย เกมใน MOBA มันค่อนข้างที่จะไวนะครับ รอกันแป๊บเดียวมือใจไม่นาน late game อยู่ข้างหน้า นี่ patch นี้ถ้าได้อยากได้ความแรงขึ้นนี่ก็แนะนำนะครับมังกร มังกรใหญ่ มาแล้วโซลิเวอร์ อย่างที่บอกหลังจากที่เราได้คีย์ใหญ่แล้ววิวว่าเป็นโซลิเวอร์ขั้นแรกแค่ขั้นแรกพอนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปบิวแบบสลิกสติงเพื่อเพิ่มอัตรา critical ในการทุบของลิงขึ้นมาอีกนะครับพวกโซลิเวอร์ขั้นเต็มเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคิดบัญชีกับมันที่หลังเลยนะครับขึ้นแบบขึ้นเต็มเดี๋ยวค่อยเราค่อยว่ากันเราค่อยว่ากัน โอ้โหแล้วจังหวะลาด รอลาดเลยยิ่งเราลาดแบบฮีโร่ได้เยอะนะครับเราก็จะได้เงินเองเนี่ยเยอะขึ้นเออ อยากให้เราเกิดเร็วๆก็คิวเยอะๆไว้เนี่ย มีหลายคนบอกว่าเอ้ย skin เนี้ย cri ไม่ค่อยดีเลยแต่สำหรับผมแม่งแบบเฮ้ยผมหมายรู้สึกว่าดีผมไปเล่นแบบ skin อื่นอะไรเงี้ย cri น้อยมากนะครับสงสัยผมน่าจะถูกกับ skin เดไม่ใช่แล้วกูตีไปสองดอกไม่ติดตีดอกที่ติดแล้ว ตีดอกก็ติดเออติดเด้ เออเอาตายครับ <laughs> แรกนี่ไม่คุ้มเลยตายห้าหมดเลย พอแล้วผมโยนแค่นี้พอแล้วกันนะครับ ถามว่าเข้าไปในป้อมอย่างเงี้ยควรทำไหมไม่เป็นควรทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมจะวัดคลิเฉยๆ รู้สึกสองดอกสองดอกแรกไม่ติดผมใส่ไม่เลยนะครับ ว่าไงเจ้าแวน แม่งว่าติดคลิคราวนี้ พูดเป็นลางนี่อย่าพูดเป็นลาง สวนต่อสวนต่อพระล่วงนะพระกับกุฏิ กุฏิอันนี้ กลับไปหาควานช้างกลับไปหาควานช้าง ไหน เริ่มละเราเริ่มแบบมีโคงมีขอ เลเวลสิบสองนะครับ จนได้ของระดับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นแบบโซลิเวอร์ขั้นเต็มนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ ฟาร์มฟาร์ม creep ไปในเมื่อเพื่อนแบบอ่าทิ้งเลนอะไรเงี้ยเราสามารถมารับเลนแทนเพื่อนได้นะครับแบบว่า อารมณ์แบบเราเล่นนาครอสอะไรอย่างเงี้ย อืม split push แต่เราไม่ได้แบบ split push ดีสักขนาดเหมือนนาครอสเหมือนอ้อยนะครับแต่ก็สามารถทำได้เหมือนกันถ้าเพื่อนไม่ทำเลนนะครับ มันได้ในส่วนของเรื่องของเงินด้วยเออ อือหืออือหือสองทีพอ มาแล้วบิวเป็นมูรามาสะนะครับแล้วก็นี่ patch นี้มันสามารถเลือกปล่อย Dark Slayer ได้นะครับไม่ต้องแบบไปวิ่งขึ้นเลนบนเพื่อที่จะปล่อยเลนบนนะครับเราสามารถเลือกเลนได้ครับบนกลางล่างนะครับใครที่ถือ Dark Slayer อยู่นะ โคตรแจ่ม เผื่อบางคนไม่รู้แบบกดปล่อยกดปล่อยเนี่ย ขอลองทุบ อือหือพูดเป็นลางไม่ไปติดขี้กูเลย <laughs> ใจร้ายมาก เออในเรื่องของรูนถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นนะครับด้านล่างซ้าย ซ้ายล่างเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับก็จะเป็นเลทสิบสปิริตห้าแล้วก็ อาร์เอสลิเวอร์ห้านะครับ Dragon Claw สิบเออผมใส่ดูดเลือดมาห้า ห้ามิดนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นสปิริตผมต้องการที่แบบแอนิเมชันเร็วก็เลยใส่สปิริตขึ้นมานะครับ อือหืออือหือใส่สุดสุดอีกแล้ว รู้ว่าก็น่าเกลียดเกินตอน late game นะครับคิดดูถ้าตัวบางอ่ะสองทีอ่ะสองแจ๊ ขอแค่แบบสองแจ๊พอ ความสามารถในการอ่าเอารูนดูดเลือดมานะครับก็ ฟาร์มแทบไม่ต้องกลับบ้านเลยเรามีแค่ buff ฟ้าแล้วก็ฟาร์ม creep ฟาร์มเลนฟาร์มอ่าหลุมป่าของเรานะครับเลือดก็จะเด้มเต็มแล้วนะครับ นี่ชิ้นสุดท้ายก็ ดาบแดงครับ ก่อนที่เราจะไปออกดาบแดงเราก็ต้องมาอ่าเอา Soul Reaver ขั้นเต็มก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะดาบแดงมันค่อนข้างที่จะแพง ไอ Soul Reaver เราเพิ่มอีกแค่แบบประมาณ เราออกขั้นแรกมาแล้วใช่ไหมเพิ่มอีกพันกว่าบาทนะครับเออเดี๋ยวเราเราค่อยมาบิวดาบแดงเต็มในชิ้นสุดท้าย อืมแอบไปเลยนี่ เราทำเลนบนไว้แล้วนะครับผมคิดว่าแวนน่าจะต้องเดินมา ริกเตอร์ว่ะ เป็นริกเตอร์ที่อยู่พุ่มนู้น ไปดีกว่า พุ่มนี้เราเดินมาตรงนี้เขาไม่เห็นนะครับ เราเอายังไงดีถ้าเพื่อนดันคลิปเข้ามาที่กูใส่เลยนะอุ้ย แม่แผนแตกริกเตอร์มาเช็คพุ่ม เขาเปิดตาเราถอยก่อนนะครับ ค่อยๆเล่นไป อืมแต่ละคนก็อยู่ใน ช่วงกำลังดักของตัวเองนะครับแต่ดักในป่าของเรา <laughs> อุ้ยโอ้โหตีข้างหน้า คลิทะลุถึงข้างหลัง ทะลุถึงข้างหลัง ตัวไม่แข็งอยู่นะพระไม่ใช่เล่นเลย อือหยอกหยอก ตีหยอกหยอก ต้องนวดไปก่อนนะครับ ขอบพวกนี้
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหติดตีคลิปติดสามทีโอ้โหดูดิดูดูตีคลิปทุกดอกตีฮีโร่ไม่ไม่ติดคลิปเลย โอ้โหดูดูเกม กูเพิ่งชม skin นี้ไปเองว่ามึงติดคลิปกูบ่อย ทำกูอย่างนี้เหรอ ตีคลิปเมื่อกี้ติดห้าทีติดกูตีอ่าฮีโร่สองดอกไม่ติดอยู่ทีเดียว โอ้เหลือจะเชื่อ
Your team has destroyed a tower.
ต้องไปเล่นตัวยากๆเข้ามาล้วงแบบเออถามว่าล้วงยากไหมก็เข้าจังหวะสองหาจังหวะมันยากนะครับแต่ว่า กูต้องมาล้วงลุ้นดวงแบบ lucky แบบดอกนี้มันจะติดคลิหรือเปล่า คือในบาง fight ถ้าล้วง ล้วงเร็วไม่พอฝั่งตรงข้ามเขาจะช่วย carry ฝั่งตรงข้ามเขาได้นะครับเออ หลายอย่างอะในเกมเกมนี้ อยู่ที่จังหวะ timing เลย อืมบนเลยนะครับ บนไม่มีคนทำเดี๋ยว patch เนี่ยมันก็สามารถปล่อย Dark Slayer แล้วมันก็เคลียร์เลนของมันนะครับ มันจะมีแบบ วึ่งพลังงานสีม่วงๆนะครับ เคลียร์เลนได้เงินแบบฟรีๆ ออกก่อนจังหวะนี้ รอเล่นจังหวะ จังหวะสามโอ้โห จังหวะสามนี่น่าจะไม่มีแล้ว
Your team has destroyed a tower.
หมอง พระหมอง พระหมอง ซัวกระวังซองเซอร์
An enemy has been
โอ้ไปภาษาทางลอนดอนแล้ว แต่เหมือนไม่ใช่จะลอนดอน ลอนเดย์อันนี้ลอนเดย์ไม่ใช่ลอนดอนนั้นลอนเดย์ ดูดเลือดก่อนครับ ดูดเลือดเออสักเล็กน้อย วิเด้งได้ด้วย มาเอากลางก่อนดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
ปอมปอมปอมเออบาแลกสองสองได้สองบาแลกได้สองบาแลก เข้ามาสับนี่แบบผมตันเลยนะเราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ตัน ออกนี้ ล่วงไปเลยครับผม เสียงหาย โอ้โห เสียงหาย แกไม่หายจริงแพชนี้นะครับ เสียงไม่หายบ่อย ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเล่นลิงในตำแหน่งป่านะครับมันก็จะ ออกของ เขาเรียกว่าอะไรวะ แปลกกว่า offlane เล็กน้อยแค่ไม่ออก Omni Arms แล้วก็เราสามารถบิวเป็นเจาะเกาะ Broken Spear งูลามตะในเกมเกมนั้นได้นะครับ ก็สามารถเลือกออกกันได้ประมาณนี้เลยสำหรับการเล่นลิงตำแหน่งป่านะครับก็ถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับผม